เรื่องกุ๊ก กุ๊ก ไก่ อ่านตามคุณครูนะคะเด็กๆ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป คุ้ยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนากาสมจันทร์ค่ะ วันนี้น้องชามาจะมาร้องเพลงกุ๊ก กุ๊ก ไก่ค่ะ กุ๊ก กุ๊ก ไก่เลี้ยงลูกจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุ้ยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ
น่ารักมากมายเลยค่ะ ข้อคิดจากเรื่องความรักของแม่ไก่ที่มีต่อลูกไก่ เห็นได้จากการที่เมื่อแม่ไก่ไม่มีนมให้ลูกกิน กลัวว่าลูกของตนจะหิว จึงร้องเรียกลูกของตนให้มาคุ้ยดินเพื่อหาอาหารกิน อย่าลืมทบทวนบทเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ